นี่ดูนะคะเพื่อนๆ นี่เราลากกันมากลางทะเลเลย นี่คนลากไปนั่งพักละ นั่งพักเหนื่อยลากมา ลากวิวแชร์มา จริงๆแล้ว ต้องเป็นคนถ่าย ให้นั่งพักเหนื่อย เราก็เลยถ่ายกลางทะเลให้ดูนะคะ นี่นะคะ ดูดูมันเวิ้งลงมา อันนี้เป็นน้ำ นะคะ น้ำแล้วก็ทางลงมานี่ทาง แล้วฝั่งนี้ก็เป็นทะเล ตรงนี้มันเป็นลากลงมานี่รอยรอยรถเข็น นี่ค่ะรอยรถเข็นนี่จมมาเลยอ่ะจมมาเลยนี่ค่ะนี่ค่ะนี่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 ล้อจมมาเลย คนลากต้องแข็งแรง นะคะ นี่ลากลงมานี่กลางทะเลนี่ดูพระอาทิตย์ ลมเย็นสบายไม่มีใคร เห็นไหมคะทะเลสองฝั่งถ้าน้ำขึ้นมาเราก็กลับไม่ได้เราต้องรีบกลับก่อนน้ำขึ้น อันนี้ก็น่าจะกันหินนี่น่าจะกันแบบว่ากันน้ำซัดเข้าฝั่งฝั่งเสียหายนะคะเนี่ยเนี่ยหินเนี่ย นะคะ กันฝั่งเสียหาย แล้วก็ คนขับก็มีความพยายามมากเลยลากมาอยากให้มาชม ตรงข้างบน เดี๋ยวจะให้ยืนโชว์ซะหน่อย มาถึงนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะจ๊ะ หอบหนึ่งเลยนะจ๊ะ <laughs> ดีนะว่าลมเย็นน่ะเย็นสบายอ่ะ เห็นปะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูแบบว่า เปลี่ยนกล้องให้ดูนะจ๊ะ นี่นะกลางทะเลจริงๆนะคะนี่กลางทะเลจริงๆนะคะ กลางทะเลจริงๆไม่มีใครเลย หาดเจ้าสำราญน้ำไม่ใสนะคะน้ำขุ่นน้ำขุ่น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  แต่เรามากินลมชมวิวเฉยๆค่ะ อืม กินลมชมวิว กินบรรยากาศเฉยๆนะคะ เห็นไหมคะล้อมรอบด้วย น้ำดีนะคะตอนนี้ฝนไม่ตกปกติตกไปแล้วเนี่ยวันนี้ดียังไม่ตกเราได้ แบบสบายๆเห็นไหมคะกลางทะเลอันนี้คือคือกันน้ำน้ำตี เขาก็เลยเอาหินพวกนี้กั้นไว้ นะคะ มาเที่ยวได้บรรยากาศเย็นร่มรื่นสบายสบายจมไปไหนไม่ได้ค่ะหมุนไม่ได้ค่ะ หมุนไม่ได้เลยนะคะที่บอกให้ นี่ นะคะ นู่นข้างหลัง นู่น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 ลิบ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 เลยค่ะเดี๋ยวจะให้ดูลิบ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  นู่นคาเฟ่อยู่ทางนู้นค่ะ สีฟ้าสีชมพูนู่นนะคะ คาเฟ่อ่ะ นะคะ เดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
นิ่มน่าดู